เราก็อยู่ท่ามกลางคนญี่ปุ่น
อืม
คนไทย เป็นอยู่ระหว่างกลางครับ คนไทยพูดอีกอย่างหนึ่งไวยากรณ์พูดอีกอย่างหนึ่ง
อืม
ไวยากรณ์มันกลับกัน แต่เราเป็นคนแปลครับ เราก็สนใจธรรมะด้วยครับ แต่เราแต่เราเราก็ไม่เข้าใจ แต่พอผมไปดูเดิมทีก็อาจารย์ท่านพุทธทาสครับ ฟังนั่งสมาธิฟังนะครับ ก็ยังงูปลาปลาครับ พุทธทาสบอกว่าเนี่ย รู้แต่สักแต่ว่าเห็นแต่สักแต่ว่าเห็นปุ๊บอ่าโอเค
อืม
ปุ๊บแล้วทีนี้เราก็ไปฟังท่านท่าน หลวงพ่อโพธินันทาที่หลวงพ่อสอนครับ ท่านก็บอกว่าเนี่ย ที่ผมบอกครับเนี่ยเราเห็นนะ
อืม
มีฉันเข้าไปเนี่ย ผู้ที่ถูกรู้มีมีตัวฉันเกิดขึ้น ผมก็ยังไม่เข้าใจคือดิเอ๊ะแต่ว่ามันเริ่มสอดคล้องเริ่มเชื่อมเชื่อมต่อแล้วเหมือนกับ แล้วแล้วผมก็ภาษาญี่ปุ่นใช่ไหมครับเรามี อาจารย์สักครู่พูดเว่ยหลางผมก็เว่ยหลางวิ่ง
เออ
อาจารย์ หลวงพ่อ โพธินันทะเนี่ยก็ศึกษาถึงเว่ยหลาง
อืม อืม
ตรงนี้เดียวกัน หลวงพ่อโพธินันทะบอกว่าเนี่ยสภาวะนี้เขาเรียกว่า สภาวะที่อยู่ระหว่างกลางสุญญตาใช่ไหมครับ
สุญญตา
สุญญตาก็คือ
อ่า
ความว่าง
ว่างเปล่า
แต่ว่าผมก็ยังไม่เข้าใจสภาวะนี้เหมือนกันแต่ว่าเนี่ยมันมันผมมันตอนนี้ผมเหมือนเป็นหมอกอะครับ
อืม อ๋ออ๋อ
หมอก แต่ว่าเมื่อวานหลวงพ่อบอกว่าเอ้ยเอ้ยพระอาจารย์บอกว่าให้ผมไปกลืนน้ำลายผมกลืน แล้วมันดับความคิดได้ดับสนุกเลยครับเมื่อวาน
เออ
ดับ ดับ ลงเขาดับเยอะ
เออ
แล้วทีนี้แบบว่า ดูตลกตลกมากเลยครับ แล้วเอาแบบแล้วผมก็นั่งสนุกดับแล้วทีนี้อ่ะไม่กลืนน้ำลายหลวงพ่อบอกให้กินข้าว
เออ
แล้วก็ดับดับทีนี้ดับมากเกินไปไม่ได้คิดอะไร
เออ
กลายเป็นติงตอง
มันคิดน้อยมันคิดน้อยลง
คิดว่าแต่มันเล็กลงครับมันเล็กลง
อ่า
ครับแล้วทีนี้ไปไงทำไงต่อดีครับหลวงพ่อ เนี่ย
ก็รู้ตัวปัจจุบันว่าตอนนี้เห็นตัวเองอยู่ สมมติว่าโยมถามว่า ทำยังไงต่อไป ก็รู้ตัวรู้ตัวเราเนี่ยแหละ เมื่อกี้ลืมตัวใช่ไหมตอนที่เล่าคุยอ่ะลืมไป
ไม่ไปครับ
อ่า
แต่ว่ากลับมาเร็วขึ้นกลับมาแบบ
อ่า
หลวงพ่อบอกให้ยึดในลมหายใจเออเอาสติไปเพ่งเฮ้ยความคิดมันหายไป
ก็หาย แต่ทีนี้ถ้าถ้าทำนานๆเนี่ยทำแบบนี้นานเดี๋ยวมันก็จะเป็นสมถะมันก็
ใช่ครับ
เผลอเข้าไปในอารมณ์ได้เหมือนกันเผลอหมายความว่าเช่นขับรถเนี่ยเรามัวแต่ดูลมหายใจเนี่ยบางทีก็ลืมตัวในเรื่องของการขับรถ
ใช่ใช่
แต่อย่าทำมันมาก ทำแบบเล่นๆเป็นเล่นๆแล้วก็หยุดคืออย่าอย่าให้ลึกถ้ามันเป็นสมาธิลึกเนี่ยมันมันลืมตัวเลยเรื่องของการขับรถตาก็มองไม่ชัดเพราะว่ามันมาสนใจเรื่องพวกนี้ แต่ถ้าเราอยู่ในที่ปลอดภัยอ่ะอย่างเงี้ยเราก็ก็ทำได้ ทำแต่ก็จริงๆก็ทำเพื่อรู้รู้เบาๆรู้บางๆรู้เพื่ออะไรรู้คือไม่ยึดถือในสิ่งที่ที่รู้นั้นน่ะ คือปฏิบัติเพื่อให้พอมันรู้อะไรนะสมมติว่าพอรู้ตัว ก็ให้ตัวเนี้ยพอรู้ตัวเช่นเรารู้ตัวเองเนาะพอรู้ตัวเองปั๊บ ให้รู้ว่าไอ้ตัวนี้มันเป็นตัวทุกข์เป็นตัวเกิดตัวแก่ตัวเจ็บตัวตายยึดถือไม่ได้
ครับ
เป้าหมายคือรู้เพื่อไม่ยึด นะเพราะว่าคนส่วนมากจะปล่อยวางมันปล่อยวางไม่ได้เพราะว่ามันไม่รู้ไม่รู้สิ่งที่จะไปวาง ทีนี้เมื่อรู้แล้วก็วางไอ้สิ่งที่รู้นั่นแหละ เนี่ยเหมือนกับว่ารู้หลวงพ่อก็ไม่ยึดหลวงพ่อรู้ตัวเองก็ไม่ยึดตัวเองแต่มันมีอยู่แต่ไม่ยึดพอพอเข้าใจคำว่าไม่ยึดไหม
อืม ใช่ครับ
เออ
คือถ้าพูดถึงเรื่องความคิดเนี่ย มีแต่ความคิดความคิดไปหมดเลยผมนึกถึงคำหนึ่งแต่ก็ไม่กล้าถามผมนึกถึงคำว่า ผมเหมือนเข้าใจคำว่าความคิดคือโลกของมายาไม่ไม่ไม่เชื่อ
อ๋อ
ใช่ไหมครับ
เออ
มันเป็นมายา
โลกมายามายา
มายาจริงๆครับ
มันไม่เป็นเรื่องจริงเลย
ใช่ครับแล้วผมไม่เชื่อมันเลย
อ่ามายา
แล้วแล้วทีนี้ผมผมผมยังไม่ก็ยังไม่ได้แบบ แล้วทีนี้ผมขับรถขึ้นมาโกรธปุ๊บเนี่ยแล้วเรารู้สึกตัว
อืม
ความโกรธเนี่ยเราไปหยุดมันไม่ได้มันเหมือนน้ำขุ่นวนนะครับผมว่าเฮ้ยเราเห็นความหน้าซีดของเราเราเห็นความสั่นของเรา
อืมเออมันใช่
ทั้งที่เราโกรธมาหลายครั้งแต่พอเราแบบทำตามที่หลวงพ่อบอกครับ
อืม
เรารู้สึกตัวปุ๊บพอโกรธปุ๊บเนี่ยเฮ้ยมือเราสั่น
อืม
เฮ้ยเราเราเราพยายามหยุดความโกรธไม่ได้คือสภาวะความโกรธมันก็เป็นธรรมชาติของมันเหมือนกันใช่ไหมครับผมเหมือนแบบน้ำวนนะครับแล้วทีนี้
ก็ ใช่ใช่
โอ้จริงๆด้วยครับ แต่ก็ยังก้าวมาแชะแรก ใช่ครับแต่ยังไม่ถึง
ก็คืออย่างนี้แหละแต่ว่าเมื่อกี้พูดถึงความโกรธเนาะ มันโกรธแล้วไง ทีนี้ถ้าโกรธแล้วเนี่ยถ้าเราไม่รู้ว่ากายมันสั่นมือมันสั่นเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันมันก็ไปไปดูแต่ความโกรธ แต่พอมันมารู้มือสั่นปั๊บมันไม่ดูความโกรธแล้วมันมาดูตรงที่สั่นแทนไง
ใช่ใช่ใช่ครับ
ไอ้ตรงโน้นก็ไม่ถูกดูมันก็หายไป เพราะว่ามันมันไม่ถูกดูแล้วนี่ ก็เหมือนกับว่าหมาเดินอยู่ตรงนี้นะถ้าเราดูหมาเนี่ยเราก็จะเห็นตลอดใช่ไหมแต่ถ้าเรามาดูตัวเองผู้ดูหมาเนี่ย พอมาดูตัวเองปั๊บมันก็ไม่ได้ดูหมาแล้วไง นึกออกไหม เหมือนกับคนที่หลงเนี่ยชอบดูไปข้างนอกแต่ไม่ดูตัวเองก็เลยหลงไปเรื่อยแต่ถ้ามาดูตัวเองปั๊บมันก็ตัดปิดสวิตช์อ่ะปิดสวิตช์ทำให้ตรงนู้น
แล้วแล้วแล้วแสดงว่า
หายไป
ทั้งทางโยมทางแม่ชีแล้วก็ทางพระเนี่ยทางออกทางเดียวก็คือการละตัวตนใช่ไหมครับ
รู้ตัวตนรู้ก่อนต้องรู้ก่อน
ก็ต้องรู้ก่อนแล้วก็
ละ
อ๋อ
ละคำว่าละคือไม่ไม่ยึดถือมัน
อ๋อ อ๋อ
คือมันมีอยู่แต่ไม่ต้องไปทำลายไม่ต้องไปฆ่าไม่ต้องจัดการ คือรู้ว่ามันมีแต่ว่าแค่รู้ว่ามันมีอ่ะแล้วก็ไม่เอาอ่ะความหมายลึกๆคือไม่ไม่ไม่ยึดถือเพราะว่าเวลามันเป็นทุกข์ก็ทุกข์เพราะยึดนี่แหละ ทุกข์เพราะยึดถือ
ยึดยึดถือในความหมายของภาษายึดถือในอะไรใช่ไหมครับ
คือยึดยึดถือในในสิ่งที่มีว่าเป็นตัวเป็นตนของเรา
อืม
เป็นตัวตนของเราแต่จริงๆอ่ะถ้าโดยสภาพธรรมะมันไม่ไม่มีใครเป็นเจ้าของเลย
ใช่ครับ
ไม่มีเจ้าของนั่นตรงนี้เขาเรียกว่าสุญญตาคือความว่างว่างคือทุกอย่างมันมีมันมี แต่ว่างคือไม่มีใครไปยึดถือเป็นเจ้าของนี่เขาเรียกว่าว่าง
ว่างปิ๊กเลยครับ
เออว่างเลย
ภาษาที่เราเรียนมาก็เป็นของคนอื่นเราเรียนสมมติต่อๆมา
ของคนอื่นหมดเลย
ใช่ไหมครับโอ้สว่างโล่งเลย
อ่า ก็ฟังคนอื่นพอตอนหลังก็เข้าใจด้วยตนเอง
โอ้น้ำตาไหลอีกแล้ว
เออ
เราเรียนมาจากครูครูก็จำมาต่อๆไม่ใช่ของเรา
ใช่ ไม่ใช่ของเรา
วิทยาศาสตร์ก็ไอแซคนิวตันแต่ว่าก็ไม่ใช่ของ
อืม ไม่ใช่ของเรา ทีนี้พอเรามาเรียนปั๊บที่เป็นของเราก็คือเนี่ยรู้ด้วยตนเองแล้วทีเนี้ยเป็น
เราเอามายึดถือหมดเลย
ยึดยึดหมดเลยยึดหมดเลย
ภาษาญี่ปุ่นก็ไม่ใช่ของผม
ไม่มีใครยังเป็นเจ้าของ
จับมา
เนี่ยความเจ็บความปวดเนี่ยพอรู้แล้วเนี่ยก็เหมือนกับว่าต้องมีปัญญาบวกเข้าไปเลยว่าอืมรู้แล้วก็คือไม่เอามัน รู้แล้วได้แต่รู้ไม่เอายึดไม่ได้ยึดไม่ได้ถ้ายึดเป็นทุกข์ทันทีเลย
ผมแบบ
วางนี่ต้องเรียกว่าปล่อยวาง
อ่าผมเริ่มสุดท้ายแล้วครับขั้นแรกครับคือรู้สึกว่า เวลาปกติเนี่ยเจออะไร มาเล้าครับ แบบว่าอย่างเช่นสิ่งที่ไม่ถูกใจครับอ่าเหมือนเมื่อวานขันธ์ห้าใช่ไหมครับอ่า เวทนาครับแล้วความ คือความความเห็นด้วยไม่เห็นด้วยมันมีอยู่ครับแต่มันเล็กลงครับหลวงพ่อว่าเล็กลงเลยที่
อืม เออ มันวางไง
เราสนุกกับการอ่านหนังสืออุ้ยดูคอมเมนต์โอ้เข้าใจเขาแม้แต่เขาเขาเห็นดีเราก็ดีด้วยเขาเห็นร้ายเราก็เออเข้าใจเขาเมตตาเขา
เออ เออถูกแล้วถูก
เปลี่ยนหมดชีวิตเปลี่ยนไปแล้วครับรู้ถึงว่าแล้วหลวงพ่อ
เออเออมันได้
เขา
ปัญญาโยมมีปัญญา
ใช่
อย่างเมื่อกี้ที่เราสนทนาเนี่ยถ้าถ้ายึด ยึดถือความเห็นตัวเองเป็นทุกข์ตาย ทีนี้เราก็คุยคุยแบบปกติแต่ว่าไม่ได้ยึดเพราะว่ามันเป็นปัจจตังของพวกนี้มันมันรู้รู้ได้
ผมเข้าใจครับใช่
คนเดียวอย่างสมมติว่าของโยมเนี่ยนั่งปวดอยู่ข้างในเนี่ยสมมติว่าหลวงพ่อไม่ปวดใช่ไหม เราบอกตอนนี้ไม่ปวดไม่ปวดอ้าวหลวงพ่อไม่ปวดแต่โยมปวดอ่ะโยมก็ปวดของหลวงพ่อโยมบอกปวดปวด แล้วก็มาเถียงหลวงพ่อว่าไม่ปวดได้ไงปวดแต่จริงอ่ะของเรามันปวดแต่ของหลวงพ่อไม่ปวดก็ได้เลยมันเป็นปัจจตังไง เพราะนั้นความคิดความเห็นพูดได้แต่อย่าไปยึดถือ เพราะว่ามันคนเรามันรู้มาไม่เท่ากันไม่เหมือนกันไง ใช่ไหมล่ะแล้วก็จะไปยึดให้รู้เหมือนกันไม่ได้ แต่ถ้าบอกถามมาต่อไปก็ก็
แต่ผมรู้สึกว่าจากที่
ฟังได้
หลายๆคนพูดนะครับทุกคนถามหรือว่าพระทุกองค์เทศครับ จุดส่วนรวมคือจุดเดียวกัน ปลายทางอยู่จุดเดียวกันแต่ว่า
ใช่ใช่ใช่
ทางเข้าจะเป็น
เออเออถูกถูก
อีกแบบหนึ่งจากที่ผมฟัง
อ่า
ครับใช่ครับ
ใช่ใช่
แต่ก็ก็ยังต้องศึกษาเยอะเลยครับยัง
มีมีมีคือนอกจากเข้าใจแล้วต้องเพิ่มความชำนาญ
ความเคยชินครับ
ความชำนาญเช่นชำนาญในการรู้สึกตัวนะชำนาญในการเช่นตัวเองพูด พูดอยู่ก็รู้สึกตัวบ่อยๆว่าเออกำลังพูดหรือตัวเองคิดอยู่ก็รู้สึกตัวบ่อยๆว่ากำลังคิด หรือบางทีกำลังแสดงความคิดเห็นรู้บ่อยๆพวกนี้มันจะชำนาญ ทุกอย่างเหมือนกับขับรถนะเริ่มต้นก็ขับรถเป็นหน่อยนึงแหละแล้วก็ขับทุกวันทุกวันทุกวันทำวันหลายรอบเนี่ยมันก็ชำนาญ
อืมครับแสดงว่าเห็นตัวเองนี่ก็เหมือนคำนี้ผมจำมานะเห็นตัวเองเห็นทุกสิ่งอ่ะผมเริ่มจะเข้าใจนิดนึงละอ๋อถ้าเราไม่จำเป็นต้องไปค้นหาอะไรไกลๆแล้วทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวเองหมดแล้ว
ค่อยชำนาญ อยู่ที่ตัวเอง เพราะว่ารู้ตัวเองเนี่ยมันเป็นจุดจบเลยเป็นไม้ตายคือ รู้อะไรเท่าไหร่ก็ไม่ไม่พ้นทุกข์แต่ถ้ารู้ตัวเองแล้ววางตัวเองพ้นเลย ถึงว่าเรารู้อย่างอื่นเยอะแต่ไม่วางตัวเองยังยึดตัวเองมันไม่พ้นทุกข์หรอกต่อให้รู้ทุกอย่างในโลกนี้รู้แบบเก่งไม่ว่าจะทางโลกจบปริญญาแต่ไม่รู้ตัวเองแล้วไม่วางตัวเองมันก็ทุกข์ ทุกข์อยู่นะแถมยังทุกข์มากกว่าเราเพราะว่าไปยึดถือว่าตัวเองเก่งต่างหากอีก เห็นไหม
เป็น
ไอ้มันเก่งก็เก่งไปแต่ว่าไม่ได้ยึดถือว่าเรา ว่าเราเป็นผู้เก่งมันเก่งความเก่งมันมีไงถ้าเรียนมากมันต้องเก่งแต่ก็ไม่ได้ยึดถือในในความเก่ง
แต่ผมต้องขอบคุณภาษาญี่ปุ่นนะเพราะว่าด้วยวัฒนธรรมเดิมญี่ปุ่นเนี่ยการไม่ห้ามมีตัวตน ต้องไม่ต้องต้องเอาแบบว่าอย่างเช่นวิธีการพูดไดอะล็อกนะครับจะ
อืม
จะไม่เอาตัวเองไป
อืม
ไปไปเข้าไปอยู่ในคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ผมก็ได้ตรงนั้นมาที่แบบว่าเหมือนพระพุทธทาสบอกว่า พระพุทธทาสมันเปรียบเปรยบอกว่าเนี่ยทำมีธรรมเหมือนเป็นเรือแพครับ ข้ามมาได้
เป็นเรือป่าข้ามฟาก
แต่ ใช่ครับแต่ว่า
เมื่อถึงฝั่งต้องวาง
อย่าอย่าไปถึงฝั่งแล้วก็ปุ๊บวางแล้วก็ไปต่อไม่ใช่แบก
วางเลย อืมใช่
เอออย่างเช่นผมมาเมื่อวานขันธ์ห้าแล้วปุ๊บเฮ้ยเข้าใจแล้ว
อืม อืม
ต่อข้ามฝั่งนี้ได้แล้วยังไม่ข้ามมหาสมุทรเลย
อืม
ผมลองฟังแบบเล่นๆนะเฮ้ยพุทธทาสพูดแบบเข้าใจง่ายเลยครับฟังอ่ะผมวางแล้วขันธ์ห้าแต่ก็ยังพิจารณาอยู่นะก็ยังมาท่องอยู่นะว่ารูปเวทนา
อืม
อ่าแล้วก็ สังขารคือการปรุงแต่งสัญญาแล้วก็สุดท้ายก็คือวิญญาณนะผมสนใจวิญญาณมากสุดเพราะว่ามันเป็นชีวิตประจำวัน
อืม
ใช่ครับแต่ก็ยังไม่แตกฉานนะเมื่อวานแล้วสนุกดับความคิดกลืนน้ำลายจนน้ำลายแห้ง
เหมือนเหมือนกับเออเนี่ยเราพูดถึงขันธ์ห้าเนาะ ขันธ์ห้าเนี่ยเปรียบเหมือนกับแพ พาข้ามฟาก เพราะขันธ์ห้ามันเป็นความทุกข์ใช่ไหมเขาเรียกว่ามันมีตัวทุกข์เป็นทุกข์ ทีนี้ไอ้ความไม่ทุกข์เนี่ยมันก็มีอยู่นะ ก็หมายความว่าอาศัยขันธ์ห้าเนี่ยเป็นเครื่องเครื่องเรียนเพราะขันธ์ห้าเป็นทุกข์เท่ากับว่าเรียนรู้เรื่องทุกข์ เมื่อเรียนรู้เรื่องทุกข์เสร็จแล้วเข้าใจเรื่องทุกข์แล้วว่าที่ทุกข์เนี่ยมันเป็นขันธ์ห้านะ มันไม่ใช่เราเนาะอ่าแล้วก็วางขันธ์ห้าเลยคือไม่ต้องเรียนขันธ์คือพอวางขันธ์ห้าคือไม่ยึดขันธ์ห้ามันก็คือพ้นทุกข์ เลยก็เลยก็เรียกว่าเออขันธ์ห้าเนี่ยเป็นเรือเป็นแพที่จะพา
อืม อ๋อ
ให้พ้นทุกข์
แสดงว่าขันธ์ห้าถ้าเปรียบเป็นวิทยาศาสตร์นี่คือเหตุเป็นเหตุ
เป็นเหตุ
เป็นเหตุ
คือคือขันธ์ห้าเนี่ยจริงๆอ่ะถ้าไม่มีใครยึดอ่ะนะ ไม่มีใครยึดมาเป็นเจ้าของอ่ะมันก็ไม่มีใครทุกข์แต่ขันธ์ห้าก็ยังเป็นทุกข์ด้วยตัวมันเองยังมีเจ็บมีปวดสมมตินะ
อืม
แต่มันไม่มีใครไปยึดถือความเจ็บความปวดว่าเป็นเป็นตัวเป็นตนของเรา มันก็เลย พ้นไป พ้นไปจากความเจ็บความปวดแต่ความเจ็บความปวดมี แต่เมื่อไม่มีผู้ยึดมันก็พ้นตรงนี้มันต้องเป็นปัญญามากๆถึงจะพอเข้าใจได้
อืม อืม
ก็ใช้วิธีหลักรู้แหละ รู้เมื่อมีปวดรู้ว่าปวดแต่ก็ ไม่ยึดถือ เมื่อรู้แล้วก็คือไม่ยึดก็ให้มันปวดก็ปวดไป แต่มันก็ทนยากหน่อยต้องฝึกต้องฝึกจนมีอินทรีย์แก่กล้ามากๆแล้วก็ใจมันก็ไม่ไม่หงุดหงิดใจไม่โวยวายอะไรเงี้ย
อืม
แต่ถ้าใจโวยวายใช่ไหมโอ้ปวดแย่ปวดอย่างนี้ยิ่งยิ่งทุกข์ทางใจ แต่ถ้าได้ใจก็ได้แต่รู้รู้ด้วยความสงบเย็นอย่างเงี้ยก็เลยมีแต่ความปวดแต่ใจยังเย็นอยู่เนี่ยก็เรียกว่าใจไม่ทุกข์ <laughs> เย็น
อืมเย็นโอ้
คือใจเย็นไม่หงุดหงิดเงี้ยคือ
เย็น โอ้
คือไม่ฟุดฟัดไม่ ไม่เกิดอาการไม่พอใจคือมันได้แต่รู้รู้แบบเย็นๆน่ะ เนี่ยเวลาเราปวดบางครั้งก็ต้องมาศึกษานะเวลาเรานั่งไหนนานเนี่ยปวดแล้วแล้วก็
อืม
ตอนแรกมันอาจจะทำท่าหงุดหงิดบ่นโวยวายใช่ไหมแต่พอรู้สึกตัวปั๊บก็เรียนรู้เรื่องความเจ็บแล้วก็
ใช่ครับ
ทำใจร่มๆร่มๆเอาไว้ก็เนี่ยก็เรียกว่าใจไม่ทุกข์
ผมไอ้ไอ้ตัวบ่นที่หลวงพ่อบอกไอ้พระอาจารย์บอกครับผมกลืนน้ำลายทุกวันเอ้ยจะบ่นแล้วอืมหยุดบ่นได้แล้วนะเราจะอ่านหนังสือนะอะไรอย่างเงี้ยประมาณ
แต่จริงมันก็ยังบ่นต่อนะ
มันจะบ่นต่อครับแต่ว่าน้อยลง
เออใช่สมมตินะหลวงหลวงพ่อยกตัวอย่างนะ
ใช่ครับพี่
แต่ว่ามันบ่นเนาะแล้วก็พอเห็นบ่นปั๊บเนี่ยมันมีตัวบ่นตัวใหม่อีกเอ้ย
สอน
มันบ่นมากนะเดี๋ยวจะรู้กับกลืนน้ำลายดีกว่าแล้วไปกลืนน้ำลาย พอกลืนน้ำลายเสร็จแล้ว มันก็ไปรู้ว่าตอนนี้ความบ่นไม่มีเนาะมันก็บ่นอีกบอกว่าเฮ้ยความบ่นไม่มีแล้วนึกออกไหม
หาเหตุต่อ
มันบ่นทั้งหมดแหละทั้งนั้นน่ะตกลงเนี่ยถึงถึงหลวงพ่อพูดว่าเมื่อกี้บอกว่าไอ้ไอ้ความคิดน่ะนะมันคิดไม่หยุดหรอก ถึงรู้แล้วมันก็ก็ยังคิดต่อได้อีกบางอย่างแต่บางอย่างเนี่ย ถ้ามันหลงคิดไปเผื่อคิดถ้ารู้สึกตัวมันจะจะขาดลง จะหยุดชั่วคราวแล้วก็คิดใหม่ แต่บางอย่างเนี่ย ยิ่งรู้เท่าไหร่มันยิ่งบ่นมากเท่านั้น คือเดี๋ยวยิ่งรู้เท่าไหร่ยิ่งบ่นมากสมมตินะ มันรู้ว่าไฟไม่ปิดนะสมมตินะ มันก็พูดในใจทำไมไม่ปิดไฟวะ ลงกันเนี่ยทำไมขาดสติหรือเปล่านี่ก็บ่นคือมันรู้อะไรแล้วมันก็บ่นต่อ ไอ้ประเภทบ่นเนี้ยเนี่ยที่เรียกหลวงพ่อว่ามันมันพูดไม่หยุด แล้วพอ พอพูดเรื่องไฟเสร็จแล้วสมมติว่ามันบอกว่าเออไม่เห็นคนปิดเลยเนี่ยอันนี้ก็บ่นละ แล้วก็พอพอรู้ว่าตัวเองบ่น มันก็บ่ บอกเอานี่เราบ่นเอาเองนี่อ่ะอ่ะพอบ่นเอาเองเสร็จแล้วมันก็บ่นมันก็พูดว่าเฮ้ยวิธีปฏิบัติต้องทำอย่างนี้ก็มันก็บ่นไปเรื่อยแหละ แต่นี่นี้อาจจะไม่เห็นเราแต่หลวงพ่อพูดพูดให้ฟัง
เมื่อกี้ผมนึกถึงสภาวะตอนทำงานนะครับแปลภาษาญี่ปุ่นโอ้อยู่ระหว่างกลางความขัดแย้งเหมือนกันเลยแต่ว่าผมชินแล้วครับผมต้องผมต้องแบบผมเนี่ย
คือ อืม เออนะ เออ
เข้าใจเข้าใจครับบางทีมันอ่าเขาเรียกว่าจิ๊กซอว์ครับต้องหันมุมนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับเข้าใจครับ
เออ เออใช่ อืม
โอ้ ผมแบบที่หลวงพ่อบอกว่าสักแต่ว่าเห็นนะผมผมลองนึกภาพในหัวผมขึ้นมาแบบว่าเหมือนเรานั่งดูคลื่นอย่างเงี้ยครับเราความคิดเราอยากให้คลื่นหยุดอ่ะมันเป็นไปไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
เหมือนที่คนญี่ปุ่นเขาเคยบอกว่าเนี่ยดูคลื่นเนี่ยเราไม่สามารถหยุดคลื่นที่จะซัดเข้าหาฝั่งได้ใช่ไหมครับหลวงพ่อ
หยุดไม่ได้ ก็ได้แต่รู้
เป็นเป็นเป็นเรื่องเดียวกันนะครับ
มันเหมือนกับ เอาคลื่นนะก็คือตามที่เห็นนั่นแหละที่เขาเรียกว่าคลื่นเนาะคือ
ครับมันซัด
มันเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ อันนั้นแหละก็คือว่าก็เป็น สักแต่ว่ามันเป็นอย่างนั้น และขณะเดียวกันเนี่ยเห็นคลื่น คือเห็นเห็นคลื่นกับคลื่น มันประกบกันจนแยกไม่ออกว่ามันเป็นคนละสิ่งกัน แต่เราจะเข้าใจได้ก็ต่อเมื่อคลื่นเนี่ยบางทีมันมีอยู่แล้วแต่ที่ไม่เห็นก็มี คือมันมีอยู่แต่ไม่เห็นนี่แสดงว่าคลื่นกับเห็นมันคนละตัวกัน นะเพราะฉะนั้นเมื่อเห็นคลื่นก็เนี่ยในนั้นมันมีทั้ง สักแต่ว่าคลื่นกับสักแต่ว่าเห็นนะคือมันก็อันเดียวกัน คำว่าสักแต่ที่นี้หมายความว่าไม่มีใครเป็นคลื่น ไม่มีใครเป็นเป็นผู้เห็น
คือ
มันมีแต่การเห็น
เป็นเช่นนั้นเองใช่ไหมครับ
เออเป็นเช่นนั้นเอง
อืม
แต่ตรงนี้แหละต้องสำคัญต้องเข้าใจถูกว่า
อืม เข้าใจ
มันมีแต่การเห็นแต่ไม่มีผู้เห็น สมมติว่าสมมติว่าถ้ามันบอกว่าเราเป็นคนเห็นนะสมมตินะ
ครับ
ก็ต้องมารู้ที่เรา
ใช่
คนไหนละที่เรียกว่าเราเป็นคนเห็นก็ให้มารู้ไอ้ตัวที่ที่บอกว่าไอ้ตัวนี้เป็นเรา พอมารู้ตัวเราว่าไอ้ตัวเราเนี่ยมันก็เป็นสิ่งถูกเห็นอยู่ดี
อืม คือตัดคือตัดวงจรมาเลยฟุ๊บไม่เกิดวงจรที่มันใช่
คือมันมันก็จะเกิดใหม่ก็ได้แต่ว่า
ใช่เกิดใหม่แต่ว่ามันก็สั้นลงฟุ๊บ
เออคือเป็นความเข้าใจมันเป็นความเข้าใจที่ทำให้
อืม อืม อืม
เข้าใจแต่ละขณะขณะ พอเห็นพอได้ยินปั๊บก็เข้าใจไปเลย
ผมเริ่มปิ่มๆแล้ว
เออเพราะ
บัวผมเริ่มพ้นน้ำนิดนึงแล้ว
เออเหมือนกับเหมือนกับเสียงลูกประทัดดังอ่ะสมมติว่าป้อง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 เนาะ เนี่ยตอนเนี้ยก็เรียกว่ามีการได้ยินเนี่ยได้ยินเป็นครั้งป้อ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 งเนี่ยเนี่ยหลวงพ่อปากออกเสียงปังปังปังอย่างนี้ได้ยินเป็นครั้งใช่ไหมล่ะปัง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 เนี่ยมีทั้งเสียงมีการได้ยินเป็นครั้งเป็นครั้งแต่ตรงเนี้ยมันไม่ใช่เราได้ยิน แต่บางคนก็บอกว่า มันมันปฏิเสธไม่ได้ว่าไม่ คือมันยังยังมีความรู้ว่าเป็นเราได้ยินไง ทีนี้หลวงพ่อก็บอกว่าเอาทั้งนั้นถ้ารู้สึกว่าเป็นเราได้ยินไหนไหนหาตัวเราผู้ได้ยินดิ นะ ลองบอกในในชี้ให้ถูกตัวที่ว่าไอ้ตัวเราผู้ได้ยินเนี่ยไหนอยู่ไหนแกก็หาไม่เจอ หาไปตัวเราผู้ได้ยินอยู่ไหนวะ ก็หาไม่เจอก็เลยก็ถูกแล้วว่าหาไม่เจอเพราะตัวเราไม่ไม่ใช่เป็นผู้ได้ยิน ถ้าตัวเราเป็นผู้ได้ยินมันต้องหาเจอผู้ได้ยินดิ ถ้าเขาบอกนี่ไงตัวนี้ได้ยินอ๋อตัวนี้เป็นสิ่งถูกเห็นนี่ถูกรู้นี่ เห็นไหมมันจะกลายเป็นสิ่งถูกรู้ขึ้นมาทันทีเลย
นึกออกครับ
เออเนี่ย
ผมนึกออกครับ
เพราะเมื่อก่อนเนี่ยที่บอกว่าเราได้ยินเพราะมันไม่เห็นตัวคือมัน มันไปหมายเอาว่ามีตัวเราเป็นผู้ได้ยินพอให้ชี้มันชี้มาที่ตัวนี้เพราะมันเคยเข้าใจว่าตัวนี้เป็นคนได้ยินแต่พอมาชี้ตัวนี้ปั๊บเห็นไหมลองดูมันก็เป็นสิ่งถูกเห็นไปแล้วอะ เป็นสิ่งถูกรู้เหมือนกันตกลงไอ้รู้หรือการได้ยินมันไม่มีใครหรอกมันเป็นเป็นความว่าง เป็นประภัสสรเป็นความว่างเป็นความเป็นอนัตตาเป็นสุญญตา
ใช่ครับใช่ครับผม ใช่ครับ
อืม
อืม
คือมันว่างเปล่ามันว่างเปล่าจากตัวตนว่างเปล่าจากลักรูปลักษณ์ด้วยคือไม่มีรูปร่างรูปพรรณสันฐานไม่มีหมายถึงการได้ยินนะนะ ไอเสียงมันยังพอปรากฏได้ เป็นเสียงแต่ว่าการได้ยิน
อืม
มันมีแต่การได้ยินแต่ไม่ปรากฏ
นะ
ว่าไอการได้ยินมันเป็นยังไงมันอยู่ที่ไหนยังไงมันตรงนี้เขาจึงเรียกว่าสักแต่ว่าได้ยินคือไม่มีผู้ได้ยิน ไม่มีผู้ได้ยิน
อืม
ไม่มีผู้เห็นต้องนึกถึงเป็นปัจจุบันนะอย่าใช้ความคิดนะถือว่าพอได้ยินปั๊บให้ให้เอาสิ่งที่มีอยู่จริงมาพิจารณา ถือว่าหลวงพ่อสมมติพัดลมดังอย่างเงี้ย มันก็ได้ยินอยู่ใช่ไหม
นะครับ
แล้วก็เห็นในปัจจุบันว่าอ๋อมันมีแต่เสียง แล้วก็แต่ผู้ได้ยินน่ะเมื่อก่อนเคยเข้าใจว่าเราเป็นคนได้ยิน เราเป็นคนผู้ได้ยินคือนั่งอยู่ตรงนี้คือเป็นคนได้ยินแต่พอมารู้ตัวนี้ปั๊บเห็นไหมตัวนี้ก็เป็นสิ่งถูก รู้
ใช่ครับ
เออมันกลายเป็นสิ่งถูก <laughs> เป็นสิ่งถูกรู้มันมีอีกสิ่งหนึ่งมารู้เราอีกแล้ว
ครับ หลวงพ่อครับผมชื่อนัทนัทนะครับ
นัดนะ
เนี่ยครับผมแล้วอ่าแล้วทีนี้ เดิมทีเนี่ยผม อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวนะครับไม่รู้ถูกหรือผิดนะครับแต่ว่า
อืม
คือผมอ่ะเป็นคนที่แบบว่าศึกษาอะไรลึกลึกที่ไม่ได้บอกว่า ลึกเพื่อเอาชนะครับคือความชอบอ่าหลงนะอ่าพูดภาษามนุษย์
อืม
ผมหลงนะหลงไหล
อ๋อ
แล้วทีนี้ <laughs> ศึกษาลึกจนกระทั่งว่าเนี่ยภาษาอังกฤษนะภาษาญี่ปุ่นภาษาไทยนะ นี่มนุษย์ดึกดำบรรพ์ เขาคิดภาษาขึ้นมาก็สมมุตินี่เอ้าพุทธเจ้าบอกนี่ก็สมมุติขึ้นมา
อืม
เฮ้ยแต่ก่อนเราก็ไม่ได้พูดภาษาไทยนี่แต่ว่าพาพอพามันเป็นออกเป็นเสียงแทนเสียงที่ญี่ปุ่นเราเรียนภาษาญี่ปุ่นใช่ไหมครับเราก็รู้วิวัฒนาการว่าอ๋อมันเป็นอักษรภาพก็คือสมมุติต้นไม้ แล้วเอ้ยทำไมใกล้เคียงกับคำสอนพุทธเจ้าจังเลยผมก็เพิ่งมาศึกษา เฮ้ยโอ้ยสนุกเลยนี่ <laughs> ครับแต่ว่าเรายังไม่เราก็มันยังเป็นปริยัติอยู่ครับแต่ว่าเมื่อวานหลวงพ่อชี้ทางให้นิดเดียวเนี่ยผมดูที่ นิ้วหลวงพ่อชี้เป็นน้ำตาลปุ๊บเนี่ย โอ้ยสุดยอด <laughs> สนุกกลืนน้ำลายเลยแต่ว่าก็ยังไม่เข้าถึง
เออ
อ่านหนังสือแบบโอ้ยเราเข้าใจนะ อะไร
มันมีหลายสิ่งนะที่ที่ที่เรียนรู้เล่นๆไปนะ
ใช่ใช่ครับ โลกโลกนี้ก็เหมือนรายละเอียดนี้เหมือนแบบว่าวันนี้ผมเดินอ่ะผมมาเดินแล้วใช้ผมว่าผมเห็นมดอ่ะมดมันต่อแถวกันเดินอ่ะเพราะรายละเอียดของธรรมชาติมันเพิ่มขึ้นครับพอเรามีมีความรู้สึกตัวรายละเอียดมันเพิ่มผมไม่เคยผมเคยดูเอ่อ
เออใช่เออใช่เออ
National Geography สารคดีครับผมไม่เคยเห็นเห็ดที่มัน เดินไปแล้วฝุ่นที่มันเป็นฝุ่นฟุ้งอะครับวันที่ผมเดินจงกรมก่อนสิบนาทีขึ้นมาที่นี่ผมก็กวาดแล้วผมไปเท้าผมไปเตะเห็ดปุ๊บอุ้ย เฮ้ยอ๋อนี่เราตัวสติเราไปเห็นแบบเห็ดที่มันแบบพุ่ง
เออใช่ใช่เออ
แต่ว่ามันก็มันก็หลุดบ้างบางทีครับใช่ครับ
คือมันมัน ช่างสังเกตธรรมชาติไง
รายรายละเอียดมันชัดเจนขึ้น
เออเหมือนกับว่าสังเกตเห็นมันแล้วก็เห็นเมื่อก่อนเราไม่ได้สังเกตเนี่ยเพราะว่ามันมัน
<laughs> ใช่ ใช่ครับพี่
มันไปสนใจเรื่องอื่นเลย
ใช่ครับ
ประมาณนี้เรื่องสังเกตธรรมชาติ
มีความสุขขึ้นเยอะเลยครับ
อืมเออ
ใช่ครับ
เออนั่นแหละมันต้องมีเรียนรู้ไปเรื่อยๆแหละได้ฟังได้ยิน แต่
ก็ยังต้องเรียนรู้เยอะเลยครับเพิ่งเริ่มต้น
ยังเรียนแต่ว่าถ้าเริ่ม
ทุกคนเขามีความรู้หมดเลยผมไม่รู้อะไรเลย
ทีนี้พอ
ใช่ครับ
เรียนรู้ไปก็เรียนรู้เรื่อยๆแต่สิ่งที่นั่นก็บางทีต้องมี คนแนะนำนะต้องมาถามเพราะงั้นเนี่ย
ใช่ครับ
พอมันรู้มากๆเนี่ยกลายเป็นว่าไปหลงรู้หมายความว่า
กลายเป็นอัตตา
เออไปหลงรู้หมายความว่าเรารู้เยอะมากเลยตอนนี้เรารู้เราก็เป็นเรารู้เลย ถ้ามีเรารู้ก็ต้องรู้เราผู้รู้อ่ะ
มันเหมือนสร้างกำแพงใช่ไหมครับเหมือนเราที่แบบ
วางหมดรู้อะไรก็ก็วางมันเป็นเป็นความรู้ที่เอามาใช้ประโยชน์เป็นปัจจตัง แต่ว่าเมื่อเราถึงคราวที่เราต้องแสดงความรู้เราก็ต้องพูดไปตามที่รู้ แต่เมื่อพูดไปแล้วก็คือวางคือไม่ยึดถือ ผ่านเลย ไม่ไม่ยึดถือในความรู้เพราะว่ามันมันยึดไม่ได้ทั้งนั้นมันมีเพื่อเพื่อเพื่อรู้ว่ามันมีแต่ไม่ให้เพื่อยึด <laughs> เออประมาณ
ยึดแล้วก็จะเกิดทุกข์ขึ้นมา
ทุกข์สิลุกทุกข์
ทุกข์
ก็วิธีเนี่ยคือพ้นทุกข์จริงก็คือไม่ยึดอะไรเลย แต่การไม่ยึดอะไรคือต้องเห็นสิ่งนั้นก่อน เนี่ยถึงจะ
มันอันตรายมากเลยครับตรงที่แบบไม่ยึดอะไรเลยมันปล่อยวางปล่อยวางบางทีมันมัน
ก็
ความหมายมันแบบว่าโห
เนี่ยก็ต้องต้องมามาฟังกันเพิ่มเติมอีกบางคนบอกพอไม่ยึดอะไรเสร็จแล้วก็ทิ้งขว้างไม่รับผิดชอบอันนี้ก็ผิดอีก
คนใช่ ใช่ครับ
เราก็ต้องมาอธิบายว่าเออ คำว่าไม่ยึดเนี่ยคือหมายความว่ายังมีหน้าที่มีกิจภาระ ก็เรียกว่าการทำกิจนะนะยังมีหน้าที่ต้องทำให้ถูกต้อง
ใช่ครับ
อ่าเลี้ยงดูมีครอบครัวก็ดูแลครอบครัวมีพ่อก็คือทำหน้าที่ตรงนั้นเหมือนเดิมอาจจะดีขึ้นกว่าเดิมก็ได้
อืม อืม
แต่ใจไม่ยึดถือสิ่งนั้นไม่เป็นทุกข์ หมายความว่าทำหน้าที่ให้ดี นะผลจะเกิดยังไงคือไม่ต้องหวังผลอาจจะเกิดแล้วสมใจก็ได้ไม่สมใจก็ได้
อืม อืม
ก็ก็คือไม่เนี่ยเป็นคนทุกข์